น่าน นครแห่งความสุข เมืองเก่าที่มีชีวิต น่าน the city of happiness a lively old town เทศบาลเมืองน่าน และองค์กรภาคีทุกภาคส่วน ต่างมีส่วนร่วมช่วยทำให้เมืองน่าน เกิดการขับเคลื่อนและพัฒนาเมือง จนเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ สู่ความยั่งยืนในทุกมิติด้วยเจ็ดพันธกิจหลัก เมืองที่สะอาดสวยงาม เมืองสิ่งแวดล้อมที่ดี เมืองปลอดภัย เมืองแห่งศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่นอันดีงาม เมืองสังคมคุณภาพธรรมาภิบาล เมืองแห่งโอกาสทางเศรษฐกิจ และเมืองอัจฉริยะ ปัญหาขยะมูลฝอยเป็นปัญหาสำคัญของสังคมไทยที่ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังรวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ สังคม และสุขภาพของประชาชน จึงจำเป็นต้องดำเนินการแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เทศบาลเมืองน่านมีพื้นที่ เจ็ดจุดหก ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย สามสิบเอ็ด ชุมชน ประชากรราว สองหมื่น คน จากการขยายตัวของชุมชนเมือง รวมทั้งนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวทำให้ประชากรแฝงและนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะการทิ้งขยะโดยขาดจิตสำนึก ไม่มีการคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อม บ้านเมืองขาดความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ปริมาณขยะมูลฝอยที่ถูกทิ้งลงสู่บ่อฝังกลบมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ โครงการธนาคารขยะเทศบาลเมืองน่าน หรือโครงการขยะออมบุญจึงเกิดขึ้น เพื่อมุ่งส่งเสริมให้เกิดการบริหารจัดการขยะต้นทาง โดยอาศัยกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน ปลูกฝังจิตสำนึก และสร้างวัฒนธรรมการคัดแยกขยะ ร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อมในชุมชนให้สะอาด สร้างชุมชนต้นแบบในการจัดการขยะ มีรูปแบบการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ มีการคัดแยกขยะรีไซเคิล เพื่อนำมาบริจาค ณ กองทุนขยะออมบุญของชุมชน โดยเริ่มที่ชุมชนต้นแบบหนึ่งชุมชน จากนั้นขยายผลไปสู่อีก สามสิบ ชุมชน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชุมชนในพื้นที่ โครงการธนาคารขยะเทศบาลเมืองน่าน หรือโครงการขยะออมบุญ มีรูปแบบการดำเนินงานแบบคณะกรรมการบริหารจัดการขยะ เทศบาลเมืองน่านให้การสนับสนุนและส่งเสริมการขับเคลื่อนโครงการ กำหนดเป้าหมายการดำเนินโครงการ รวมถึงการจัดตั้งคณะกรรมการ คณะทำงาน ผ่านกระบวนการคัดเลือกและการมีส่วนร่วมในระดับครัวเรือนและชุมชน เพื่อดำเนินการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจโครงการ การจัดฝึกอบรมให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ ให้เกิดความตระหนักและความเข้าใจ เรื่องการคัดแยกขยะรีไซเคิล รวมถึงการจัดทำระเบียบของธนาคารขยะชุมชน เกิดเป็นข้อตกลงร่วมกันในการดำเนินโครงการ โดยมีขั้นตอนกระบวนการดำเนินงานโครงการธนาคารขยะเทศบาลเมืองน่านดังนี้เริ่มต้นจากการประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนในพื้นที่จัดทำระเบียบธรรมนูญของชุมชน การบริหารจัดการธนาคารขยะ โดยการจัดตั้งคณะกรรมการ จัดทำระเบียบประสานผู้รับซื้อขยะรีไซเคิลในพื้นที่เข้ามารับขยะรีไซเคิลโดยได้กำหนดวันเวลาที่ชัดเจนรวมถึงการสำรวจราคาการซื้อขายขยะรีไซเคิลและแจ้งให้สมาชิกทราบการรับสมัครสมาชิกโดยรับสมัครสมาชิกเป็นรายบุคคลกรอกใบสมัครและรับทราบข้อปฏิบัติกฎระเบียบข้อบังคับของธนาคารขยะชุมชนการจัดกิจกรรมรับซื้อขยะกำหนดวันรับซื้อขยะรีไซเคิลชุมชนโดยกำหนดวันเวลาอย่างชัดเจนและประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆให้สมาชิกทราบมีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกโดยนำเงินรายได้จากการบริหารจัดการขยะมาจัดสวัสดิการให้คนในชุมชนเช่นการดูแลช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสการมอบเงินสงเคราะห์ศพการมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมถึงมีเงินปันผลให้แก่สมาชิกทั้งนี้การดำเนินโครงการต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคีเครือข่ายเพื่อสนับสนุนทั้งข้อมูลองค์ความรู้และกระบวนการเรียนรู้งบประมาณรวมทั้งความร่วมมือของภาคประชาชนและอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรืออทลผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดให้มีธนาคารขยะสภาพแวดล้อมในชุมชนมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยปริมาณขยะลดลงไม่มีการเผากิ่งไม้ใบไม้ในชุมชนส่งผลให้ไม่มีมลพิษทางอากาศชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการนำขยะรีไซเคิลที่คัดแยกได้นำมาขายนำเงินเข้าชุมชนพัฒนาชุมชนไปสู่ชุมชนต้นแบบด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทิ้งขยะของคนในชุมชนเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับพื้นฐานด้านจิตใจเพื่อให้มีจิตสำนึกร่วมกันต่อการรับผิดชอบสังคมสร้างจิตสำนึกที่ดีในด้านการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมเกิดกระบวนการเรียนรู้การปรับการจัดการขยะแบบครบวงจรทำให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้การบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร การจัดการเงินและบัญชีสร้างให้คนในชุมชนมีความรักสมัครสมานสามัคคีรับผิดชอบและเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ส่งเสริมกระบวนการบริหารจัดการโดยเน้นชุมชนมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานและสามารถบริหารจัดการได้อย่างเต็มศักยภาพ เทศบาลเมืองน่านเชื่อว่าการพัฒนาเมืองควรสร้างกระบวนการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน การหนุนเสริมให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง การสร้างจิตสำนึก เรียนรู้บทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ จะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เมืองน่าน มีการพัฒนาบนพื้นฐานของเหตุและผล ตลอดจนการให้ความสำคัญกับการขยายผลไปสู่โรงเรียน ชุมชน องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน การดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหล่านี้ ล้วนเป็นปัจจัยนำไปสู่ความสำเร็จถึงขั้นสามารถกำหนดให้เป็นนโยบายสาธารณะ เพื่อการพัฒนาเมืองน่านอย่างยั่งยืนในทุกมิติ